ดีค่ะ ฉันชื่อยันจังนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น แบบซากุระกันนั่นเองไปเห็นรุ่นพี่ วันนี้อากาศมันร้อนเหลือเกิน ไปโรงเรียนดีกว่า ฮึบว้าว นี่โรงเรียนของยันจังเหรอเนี่ย เฮ้ย ยันจังอยู่ชั้นแรกนี่นา ไปดูดีกว่า นั้นก็ต้องลงไปรอยันจังแล้วสินะ ยันจังไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ลาลา ถึงโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย วันนี้มีอะไรทำบ้างนะ ลาลาลา อุ๊ย มีรุ่นพี่มาแล้วด้วย โอ้ยขอบคุณค่ะ จองที่ไว้ให้ด้วย แต่ฉันอยาก ไปดูวิวก่อนจังเลยอ่ะ โอ้ยปวดฉี่จังเลย ห้องน้ำดีกว่า คอยอย่างชั่วหน่อย เฮ้ย ฉันได้ยินเหมือนอะไรด้านหลังฉันอะ เก็บไป ขอโทษ เฮ้ย เสียงใครกรี๊ดเนี่ย จังยังอยู่หรือเปล่าจังจัง จัง จังหายไปได้ไง ผมจะไปตามหาเธอแล้ว เฮ้ย จังจัง โอ้ my god จังจัง จังจังเป็นไรนั่นน่ะ ต้องไปดูซะแล้วใครกล้าทำ เฮ้ยอะไรบาลูแน่ๆเลย แกกล้าทำแฟนฉันหรือไม่ ก็มันอยากฆ่าฉันจริงนะ เอ้ยยันจัง จันจัง เดี๋ยวพี่พาไปส่งโรงพยาบาลนะยันจัง เดี๋ยวพี่พาไปส่งโรงพยาบาล จะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ เจไรบาลุนะ ดูสิว่าการฟื้นดีกันก่อนเฮ้ยยันจัง ขอบคุณมากนะครับหมอ ไม่เป็นไรจ้า เฮ้ยยันจังเจ็บขาอยู่ไหมเจ็บค่ะมาเดี๋ยวพี่ ไปกลับบ้านกันเถอะนะยายบาลุไอ้ยายบาลุ ไปค่ะ ตืดตืดตืด โอเค เดี๋ยวผมจะพากลับบ้านนะครับยันจัง เอ็นจังพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับ ผมไม่เกรงใจ พวกแก เด็กๆต้องไปจัดการ ไอเย็นจังมั่งนะโอเคไหม ค่ะ จะจัดการไงเดี๋ยวพี่ เขาให้เราไปจัดการก็ไปจัดการเถอะ โอเค แต่เขาอยู่บ้านหลังไหนเนี่ย อ๋อพี่รู้ มาเลย หลังนี้แหละ
ไม่ไฮไลท์
เข้าไปฆ่าเย็นจังกัน
ถ้าผมเผาเราเหลือ500,000
เจ๊ใครให้เข้า
ผมเผามัน
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูจะแอบย่องเข้าไปดู นี่นอนอยู่จริงๆด้วย เอาล่ะอุ้ยไปด้วยขอยกสัก2อึก3อึกได้ไหม เฮ้ยอยากได้ว้าวดีจังเลยอะ กระเป๋าด้วย พี่เข้ามาได้เลย จัดการแทนแล้วนะ3 2 1ตูด ฟรีฮะยันจังหายไปไหนโอ้ my god ใครชักฆ่ายันจังเนี่ยฮือยันจังพี่ขอโทษ ใครฆ่ายันจังพี่แกใช่ไหมฮือฮือฮือเสียใจ เจ้าหมาแกไม่เฝ้าบ้านให้ดีให้มันไปอ่ะไล่ไปเลยไป กลับบ้านไป แกด้วยกลับบ้านไปเลย โอ้ยกลับบ้านไป ไปชิวๆเฮ้ย เดี๋ยวโดนหรอกเดี๋ยวโดนต้องเป็นฝีมือของเจ้าอะไรบ้าง ครั้งสุดท้ายแล้วไป